ค่ะทุกคนแล้วก็จะมาดูตัวกล้องกันก่อนนะคะ ข้างๆจะมีที่เปิด อันนี้ข้างหลังค่ะ ข้างบนจะมีปุ่มชัตเตอร์นะคะ แล้วก็จำนวนเลขที่เราถ่าย ปุ่มกรอฟิล์มอยู่ข้างล่างนะคะ แล้วก็จะมาใส่ถ่านกันก่อนนะคะ อยู่ข้างล่าง จะมีขั้วบวกแล้วก็ขั้วลบนะคะทุกคน แล้วก็ใส่ถ่านเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะทำการเปิดกล้องค่ะ ด้วยการเลื่อน แล้วก็แสงเข้าก็แปลว่าไฟเข้าแล้วนะคะ แล้วก็จะมาใส่ฟิล์มให้ดูกันนะคะ ใส่ฟิล์มคือเราเอาก้นเข้าไปก่อนนะคะ แล้วก็เอาจุกมันขึ้นมาข้างบน การใส่ฟิล์มก็คือจะสังเกตนะคะ มันจะมีหนามเตยอยู่นะคะ เอาไว้เกาะฟิล์ม แล้วก็ค่อยๆเลื่อน ค่อยๆหมุนนะคะ แล้วก็จะค่อยๆเลื่อนขึ้นฟิล์มไปเรื่อยๆนะคะ ให้สังเกตช่องฟิล์มให้มันตรงนะคะ แล้วก็จะเลื่อนจนกว่าฟิล์มมันจะดังกึกนะคะทุกคน แล้วเราก็ลองกดถ่าย มันก็จะมีเสียงกอฟิล์มขึ้นนะคะ ถ่ายเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็จะสังเกตว่ามันจะมีไฟแล้วก็มีช่องมองภาพนะคะ เวลาถ่ายนะคะ เราก็มองว่าเราจะถ่ายอะไรนะคะ แล้วก็ห่างประมาณสิบเมตรนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะเปิดกล้องให้ดูนะคะว่าฟิล์มมันกอหรือเปล่า แล้วก็จะต้องสังเกตเลขฟิล์มนะคะว่าฟิล์มมันไปไหม นี่ค่ะ กดถ่ายแล้วมันก็จะเลื่อนแบบนี้นะคะทุกคน แปลว่าใช้ได้ค่ะ มาถึงขั้นตอนการกอฟิล์มกลับนะคะ เราก็จะสังเกตเลขข้างบนว่าเราถ่ายครบหรือยังนะคะทุกคน ก็จะกดปุ่ม รีไวล์นะคะ ข้างล่างกดแช่ไว้นะคะทุกคน จนกว่าฟิล์มมันจะเสร็จนะคะ แล้วก็เปิดเอาฟิล์มออกมาค่ะ ค่ะทุกคนอันนี้คือเราแค่สมมติให้ดูนะคะว่าถ้ากอฟิล์มแล้วจะต้องทำยังไงบ้างนะคะ ที่จริงฟิล์มมันจะต้องกลับเข้าไปในกักจนหมดนะคะ เราถึงจะเอาฟิล์มออกมาได้ค่ะ เมื่อเรากอเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เอาฟิล์มไปล้างที่ร้านที่เขารับล้างฟิล์มนะคะ ค่ะ ถ้าสมมติเราจะปิดนะคะ แล้วก็คือปิดกล้องเฉยๆค่ะ